Me up inside, call my name and save me from the dark.
โอเค สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเล่น Saint Row the Third ไม่มี mission อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่เราจะไปบุกแก๊งหัวแตกอะไรก็ไม่รู้นะครับ เอ่อเรียกเพื่อนก่อน กด Z นะครับ เรียกเพื่อน นั่นอะเฮ้ย มาดิเออไอ้มองเอ้ย อะไรครับ แล้วเราก็จะไปบุกแก๊งที่มันเป็นลูกกำปั้น แก๊งอะไรไม่รู้นะครับ แต่เราก็บุกอยู่ดี เฮ้ย เฮ้ย เฮียเฮ้ย เออ ไม่เป็นไร เฮ้ยเฮ้ยว้าเฮ้ย อะไรวะเนี่ย สังเกตมุมซ้ายข้างล่างนะครับ จะมีโลโก้ใหม่ที่ผมทำขึ้นมานะครับ เฮ้ย เออเออมันขับยากเว้ย นี่ขนาดเป็น master นะยังขับไม่เก่งเลยอะ The Master นะหนูเฮือกเนี่ยครับ Morning Star Morning Star นะครับ เต็มนะครับ แล้วเราก็จะควักปืนออกมา แล้วก็เดินไป แล้วก็ตาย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 ยิงยิงนะครับยิงยิงยิงนี่อ่ะอย่างเท่เลยนี่นี่นี่ยิงนี่ยิงยิงยิงก็โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วเว้ยโอ้ยนี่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 เฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ยเพื่อนอ้วเอ้ยเอ้ยอย่าดิตายเลยอ้าวเวนโอเคสรุปก็ตาย ไม่กี่วิเองนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมครับ